ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ สองเล่มนะครับเรียกว่า ขนาด ควานช้างนะครับเพราะว่ามีความยาวรวมด้าม15นิ้ว เท่ากันนะครับ ใบ9นิ้วนะครับ อีกหนึ่งเล่มเป็น ด้ามงาแกะนะครับ อีกหนึ่งเล่ม เป็นด้ามงา เป็นเหลี่ยมเราเหลี่ยมแบบเหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็ตัวมีดสามกษัตริย์นะครับเอามาให้ชมกันวันนี้นะครับสองรูปแบบ นะครับ เราก็มาดูนะครับ รูปแบบ เล่มแรกกันนะครับนี่นะครับ โอ้โหนี่นะครับสวยงามนะครับ ยุบต้นเลยนะครับนี่นะครับ แหมนะครับ ตัวมีดนะครับ เป็นสามกษัตริย์นะครับ สามกษัตริย์นะครับแต่ว่าด้ามอย่างนี้นะครับเราเป็นเหลี่ยมนะครับ เหมือนมะเฟืองอะไรเขาเรียกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสามกษัตริย์ก็คือ นาค เงินทองนะครับนี่นะครับ เงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ไม่ใช่แปะตังนะครับ แต่ถ้ายุบกลางนะครับจะเป็นแปะตังนะครับนี่นะครับยุบต้นนี้นะครับ นาคตรงนี้นะครับก็ให้สังเกตนะครับมียุบต้นนะครับ นาคตรงนี้จะออกเขียวค้ำแบบนี้นะครับ เพราะว่าผสมเงินเยอะนะครับนี่นะครับ นี่ จะไม่เหมือนเขานะครับ นาคผสม เงินส่วนมากนะครับ เป็นมีดยุบต้นนะครับ นี่นะครับตัวมีดนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับ ฝักไม้นะครับนี่นะครับถ้าเป็นฝักงานะครับโอ้โหเล่มนี้ไปหลาย นะครับเหล็กหลักหกนะครับบอกได้เลยนะครับ หลักแสนขึ้นไปแน่นอนนะครับ แต่อยู่กับผมนี้นะครับรับรองนะครับ รับรองไม่ถึง เลขหกนะครับเลขหกหลักนะครับอยู่แค่5หลักนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ สอบถามกันได้นะครับนี่นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะครับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับ นี่นะครับ ดูไม้นะครับนี่นะครับ ด้ามไม้ด้ามงาฝักไม้นะครับแต่ว่าตัวมีดนี้สามกษัตริย์นะครับ เราก็มาดูนะครับความยาวรวมด้าม15นิ้ว ใบ9นิ้วนะครับนี่นะครับ ภายในเก่าอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ เรียกว่า คนรวยนะครับสมัยก่อนนะครับถึงจะได้ครอบครองแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับสั่งทำนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ธรรมดานาคนั้นจะออกสี เงาวับเลยนะครับแต่ว่า นะครับมียุคต้นนั้นนาคจะออกสีแบบนี้นะครับ ให้สังเกตนะครับ เรียกว่าสวยงามนะครับโอ้โหดูงานะครับ เก่าเก็บนะครับ นี่นะครับลายนาคเกี้ยวยันตรีนะครับเรียกว่าสุดยอด มีดหมอหลวงพ่อเดิมแล้วนะครับนี่นะครับ ลายนาคเกี้ยวนะครับยันตรีนะครับ นะครับ นี่สวยงามมากนะครับเหล็กอย่างดีเลยนะครับ นะครับโอ้โหนะครับ นี่นะครับลากนาคนะครับลายนาคเกี้ยวนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่ยัน3ปิดด้วยตัวอุนะครับโอ้โหนะครับดู นะครับบนหลังนาคอย่างนี้ก็อักขระเต็มเลยนะครับ นะครับ แล้วก็กลางตัวนาคอย่างนี้นะครับบนตัวนาคนี้นะครับ ดูครับอักขระก็เต็มเหมือนกันนะครับโอ้โห เป็นคาถา พระเจ้า16พระองค์นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับ ก็นะมะ นะอะ นก นะกะ กอ นอะ นะกะอังนะครับ อุมิอะมินะครับมหิสุตัง สุนาพุทธัง สุอะนะอะนะครับนี่นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นะครับ คาถาพระเจ้า16พระองค์นะครับฝั่งนี้นะครับ เป็นพระปิดตามหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับนะครับแล้วก็ ยันคาถาพระเจ้า นะครับ คาถานะครับ มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับขออภัยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับหน่อยนะครับ แล้วก็ปิดด้วยยัน3ตัวอุเหมือนกันนะครับสุดยอด เลยนะครับ ดูเหล็กนะครับ สวยงามเลยนะครับเจ้าของรักษาอย่างดีนะครับโอ้โหนะครับ นี่นะครับ ดูครับการเข้าคลั่งแน่นเปี้ยเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ ยันต์มงกุฎพระพุทธเจ้าก็นะครับ อิติปิโสนะครับ วิเสเสอินะครับ อิเสเส พุทธนาเมอินะครับ อิเมนา พุทธตังโสอินะครับ อิโสตังพุทธติปิอินะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ดูครับ โอ้โหนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เหล็กนะครับ เรียกว่าของท่านคฤหบดีคนรวยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูเขาเก็บรักษาในตู้เซฟเลยนะครับ นี่นะครับ เขาเช็ดเขาถูนะครับ นี่นะครับ ขนาดควานช้างนะครับ ความยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ ใบ 9 นิ้วนะครับ นาคเกี้ยวยันตรีนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมดูได้นะครับ นี่นะครับ ถูกใจค่อยบูชากันนะครับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบ ศึกษาให้เรียนรู้ให้เข้าใจนะครับ นี่นะครับ ดูในร่องในนี้ครับ รอยนะครับ คราบไคลเข้าไปในร่องนี้นะครับ เกิดจากธรรมชาติเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ สุดยอดนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้ก็สุดยอดนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับ ด้ามงานะครับ แต่ว่างาแกะนะครับ แบบนี้นะครับ แกะเป็นท้าวเวสสุวรรณ แต่ว่าเป็นหน้าเทพเทวดานะครับ นี่นะครับ ถือยืนถือกระบองนี้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ หน้าเทพเทวดาทั้งหันหลังใส่กันนะครับ นี่พนมมือนะครับ ดูงานะครับ โอ้โหนะครับ ฉ่ำเลยนะครับ สวยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีดยุบกลางก็จะเป็นนาคแบบนี้นะครับ นาคเงินนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าสวยงามเลยนะครับ นะครับ ดูครับ แหมเส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ เป็นเงินนะครับ นี่นะครับ ดูงานะครับ นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ งานี่ฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับ ด้ามงาฝักงาก็จะมีราคาสูงหน่อยนะครับ แต่ว่าบูชาไปแล้วนะครับ ก็นะครับ ให้ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับ เกิดความศรัทธาจริงๆนะครับ ค่อยบูชาไปนะครับ เพราะว่ามีราคาสูงนะครับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับนะครับ นี่นะครับ งาฉ่ำเลยนะครับ นี่ ชอบแบบไหนนะครับ ชอบแบบนี้นะครับ ก็เอาแบบนี้นะครับ นะครับ <coughs> นะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ ความยาว 15 นิ้วเท่ากันนะครับ ใบ 9 นิ้วเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่ก็สุดยอดนะครับ นี่ดูงานะครับ นะครับ โปร่งโล่งนี่นะครับ งานะครับ สุดยอดเลยนะครับ หายากนะครับ ด้ามงาฝักงานะครับ เพราะว่างานั้นหายากนะครับ มีราคาสูงพอสมควรนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าลายน่องสิงนะครับ ลายน่องสิงก็ต้องฝีมือของช่างฉิมนะครับ ตอกแบบนี้นะครับ นี่นะครับหนึ่งร่องยาวๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงาม อันนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับ ความรักษาสะอาดนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นะครับ ดูครับ การเข้าคลั่งก็แน่นเปี้ยเลยนะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ ยาวรวมด้ามนะครับ 15 นิ้ว เฉพาะใบใน 9 นิ้วนะครับ นะครับ นะครับ ชอบแบบไหนเล่มไหนนะครับ เล่มเล็กเล่มใหญ่ก็มีนะครับ ทักทายกันมานะครับ นะครับ เรามีทุนไม่มาก เราก็เอาเล่มเล็กไปนะครับ มีทุนสะสมรักษาก็นี่นะครับ เอาเล่มนี้ไปนะครับ จบนะครับ ตั้งไว้บูชานะครับ ป้องกันคุณไสย ป้องกันมนต์ดำนะครับ ป้องกันลมเพลมพัดนะครับ ผู้ใดมีไว้ครอบครองนะครับ ก็ถือว่าผู้นั้นมีบุญวาสนานะครับ นะครับ ที่ได้ครอบครองมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ นี่นะครับ ท่านใดได้ไปก็เกิดปาฏิหาริย์หลายอย่างนะครับ จากชีวิตไม่ดีนะครับ ก็จะดีขึ้นนะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวอบอุ่นนะครับ นี่นะครับ รักใคร่กลมเกลียวสามัคคีอะไรเงี้ยนะครับ นะครับ นี่นะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นะครับ ป้องกันคุณไสย ป้องกันมนต์ดำนะครับ พวกผีปีศาจนะครับ แม้แต่ผู้ที่คิดร้ายกับเรานะครับ นะครับ เหล่านั้นก็จะแพ้ภัยของเขาไปเองนะครับ ครับ ภัยเหล่านั้นจะกลับไปย้อนไปหาคนที่คิดร้ายกับเรานะครับ นะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับ มีปาฏิหาริย์เกิดหลายอย่างนะครับ นี่นะครับ ด้ามงานะครับ ฝักงา ด้ามงาฝักไม้นะครับ แต่ว่าด้ามงาฝักไม้นั้นเป็นสามกษัตริย์นะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อคลิปทางหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ